สวัสดีครับผมบอลธรรมกรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธรรมพรดูบินสกี้ค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานแถลงข่าว Ultra Trail Thailand Series 2021 พัทลุง Our Own Path เส้นทางที่เราเลือกเองนะครับ ซึ่งจะจัดแข่งขันในวันที่ 12 และ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสนาม Ultra Trail Thailand Series ที่ถือว่าเป็นสนามแม่นะครับ อย่าง Thailand by UTMB นั่นเองครับ
ค่ะ Good afternoon, ladies and gentlemen, to all our honorable guests and beloved press. Welcome to our warming press conference today. Our Ultra Trail Thailand Series 2021 Phatthalung, under the theme this year, Our Own Path. For the long journey of success, we will be compete next year on 12 to 13 February 2022. Location at Ultra Trail Thailand Series, Thailand by UTMB.
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นนะครับภายใต้แนวคิดของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งท่านนั้นได้ เป็นผู้ริเริ่มนะครับ แนวคิดในการจัดโครงการนี้ขึ้น และเป็นความร่วมมือกันนะครับของหลาย ๆ กระทรวงครับภายใต้การนำของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ซึ่งสนามพัทลุงนั้นนะครับมีผู้สนับสนุนดังต่อไปนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
ได้ครับ
กระทรวงกลาโหมค่ะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงวัฒนธรรม
กระทรวงขออภัยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด
และจังหวัดพัทลุงค่ะ
ซึ่งผู้รับจ้างนะครับโดยบริษัทวรรณบีจำกัดครับภายใต้การกำกับดูแลมาตรฐาน Ultra Trail Thailand Series โดย Thailand by UTMB นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ VTR ของเราเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากๆดิฉันดูชมแล้วนะคะ เหมือนกับได้ไปอยู่ในจุดนั้นด้วยเลยนะคะเมื่อปีที่แล้ว
ใช่แล้วครับด้วยความตั้งใจของวิทยาชุดนี้นะครับมีแรงบันดาลใจคืออยากให้นักวิ่งเนี่ยนะครับได้หวนคิดถึงบรรยากาศของสนามเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีความสวยงามและน่าประทับใจมากๆเลยนะครับรวมถึงการแสดงเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนั้นนะครับ เป็นการรื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆอยากให้ทุกท่านที่อยู่ภายในห้องแถลงข่าวแห่งนี้ และก็รวมถึงนักวิ่งนะครับที่อาจจะชมการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ได้รู้สึกว่าคิดว่าอยากจะให้ถึงวันจัดการแข่งขันเร็วๆจะได้มาเยือนกันที่พัทลุงครับ
ค่ะ So all the inspiration and also wonderful moments and impression for the last competition. We would love everyone to join us on live. Right now we have one Facebook page, UTTP Series. So say hi to those live who watching us as well and also join us this ceremony.
ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับบรรยากาศของการแถลงข่าวเรามีการไลฟ์นะครับผ่านทางเพจ U. T. T. P Series ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องแถลงข่าวนะครับกดไลค์เพจแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไลฟ์สดด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับสนาม Ultra Trail Thailand Series 2021 พัทลุงนั้นนะคะ จะจัดขึ้นที่เดิมเลยค่ะ นั่นก็คือจุดปล่อยตัวที่เทศบาลตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง มีด้วยกันทั้งหมด 4 ระยะนะคะ นั่นก็คือ UTP ขออภัยค่ะ U. T. T. P 5 U. T. T. P 10 U. T. T. P 35 และ U. T. T. P 60 ซึ่งตอนนี้ใช่ไหมคะคุณบอย ได้เปิดรับสมัครและเต็มด้วยนะคะเหลือเพียงระยะ
ครับ
5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกท่าน ซึ่งถือเป็นการแสดงให้เห็นว่านักวิ่งนะคะ รอคอยและเชื่อมั่นในสนามนี้จริงๆค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับโอกาสต่อจากนี้นะครับเราจะนำทุกท่านไปบนเวทีครับเพื่อเข้าสู่บรรยากาศของการแถลงข่าวนะครับซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านผู้บริหารนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในงานแถลงข่าวในวันนี้และลำดับต่อจากนี้นะครับท่านประธานในพิธีจะขึ้นเป็นเกียรติบนเวทีเป็นลำดับแรกนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติต้อนรับท่านดร.นาทีรัชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลในนามผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ค่ะ
Please.